ไปกันต่อที่จังหวัดเลยค่ะคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพพร้อมใจจัดองค์ผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาค่ะวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายน 2567 เพื่อใช้เป็นทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ค่ะ เนื่องด้วยคณะกรรมการการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยค่ะร่วมกับคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรนักศึกษาและศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยพร้อมทั้งประชาชนทั่วไปค่ะได้พร้อมใจกันจัดตั้งองค์ผ้าป่าสามัคคีเพื่อนำรายได้สนับสนุนเป็นทุนการศึกษาให้แก่นักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์และสนับสนุนกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาศึกษาและชุมชนท้องถิ่นจึงเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านค่ะร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาในครั้งนี้ตามจิตศรัทธาทั้งนี้ค่ะจะมีพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์9รูปถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ในวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายน 2567 ที่หอประชุมขุมทองวิไลมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยค่ะ
ด้านนางเพ็ญประภาพรศรีเมธประธานส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยได้กล่าวว่าผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์สนิทเหลืองบุญนาคนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพระราชวิชิตสุธีเจ้าคณะจังหวัดเลยเป็นประธานฝ่ายสงฆ์จึงขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาในครั้งนี้ตามจิตศรัทธาโดยสามารถร่วมบริจาคผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยจำกัดสาขาถนนเอื้ออารีบัญชีเลขที่ 881-0-24872-4 ชื่อบัญชีกองทุนส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยไปฟังเสียงท่านประธานส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยค่ะ
เรื่องด้วยคณะกรรมการส่งเสริม กิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ร่วมกับ คณาจารย์ ผู้บริหาร บุคลากร นักศึกษาศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเลย รวมใจกันจัดตั้ง ผ้าป่าเพื่อการศึกษาขึ้น ในวันที่ 15 มิถุนายน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อนำรายได้สนับสนุน เป็นทุนการศึกษาให้กับ นักศึกษา ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ และ สนับสนุนกิจกรรม ที่เป็นประโยชน์ ในการพัฒนานักศึกษา ชุมชนท้องถิ่น จึงขอเรียนเชิญ ผู้ที่มีจิตศรัทธา ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในวันที่ 15 เริ่มตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ
เชิญชวนนะคะคุณผู้ชมคะได้ร่วมทำบุญร่วมกันนะคะเดี๋ยวย้ำเลขบัญชีอีกครั้งนะคะ บัญชีธนาคารกรุงไทยจำกัดค่ะสาขาถนนเอื้ออารีเลขที่บัญชีค่ะ 8810248724 8810248724 ชื่อบัญชีกองทุนส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยค่ะก็ช่วยกันทำบุญคนละเล็กคนละน้อยนะคะเพื่อที่จะนำไปเป็นทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาที่ขาดแคลนแล้วก็ขาดโอกาสนะคะรวมไปถึงเป็นทุนสนับสนุนการเสริมกิจกรรมให้กับน้องๆด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อาใช่ค่ะ